ทีนี้ฟังบทเพลงของครูยอดรักสลักใจนะฮะ ฟังขาดคนหุงข้าวแบบเวอร์ชั่นที่ร้องสดๆนะฮะ บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากได้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่า ขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานนั่งนุ่ง ทุกวันพี่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ก็เคยบอกเรา อยากได้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเค อยากได้หลานไกวแปลฝากฝีฝากไข่ หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตาย ลำบากเพียงใด จะไม่บ่นให้รำคาญ มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน หาก มีลูกชาย จะส่งไปเรียนเป็นนายทหาร หากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาล เมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุน จะให้ใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตา มาเป็นแม่บ้าน หาก มีลูกชาย จะส่งไปเรียนเป็นนายทหาร หากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาล เมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากได้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุน ใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน ก็กราบขอบคุณมากนะฮะ